อ่ะก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในช่วง อัพคอม The Series นะครับอ่ะก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ วันนี้เราจะมาอัพคอมกันนะครับคอมของผมเครื่องนู้นนะครับ เราจะมาอัพเครื่องนี้กันนะครับถามว่าทำไมต้องอัพนะครับคอมเครื่องที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็น ซี พี ยู Intel Gen สามนะครับซึ่งมันเก่ามากนะครับปัจจุบันมี Gen สิบ แล้วนะครับจะ Gen สิบเอ็ด อยู่แล้วด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเก่ามากระดับ สิบ ปีแล้วนะครับซึ่งในวันนี้เราจะมาอัพ ซี พี ยู กัน แต่ว่าการอัพ ซี พี ยู เนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนบอร์ดตามด้วย แล้วก็แรมก็ต้องเปลี่ยนด้วย เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยยังใช้แรม ดี ดี อาร์ สาม อยู่ ซึ่งสมัยนี้เขาใช้แรม ดี ดี อาร์ สี่ กัน สรุปก็คือเปลี่ยนหลักๆ สาม อย่างนะครับ มี ซี พี ยู เมนบอร์ด แรมนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการหามาแล้วครับผมเรียบร้อยตรงนี้นะครับ ซี พี ยู นะครับ เมนบอร์ด แล้วก็ อันนี้ครับผมแรมนะครับส่วนไอ้กล่องใหญ่นี้นะครับเป็นชุดน้ำระบบปิดนะครับสามตอนนะครับ อันนี้ซื้อมาเพิ่มเพื่อความเย็นนะครับ แล้วก็ เอส เอส ดี นะครับที่ซื้อมาเพิ่มนะครับ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดของตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยพูดที่หลังละกัน เพราะว่าช่วง อัพคอม The Series เนี่ยผมจะแบ่งเป็น สอง คลิปนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกเนาะ ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการถอดชิ้นส่วนของคอมเก่าทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งชิ้นส่วนที่เราไม่ใช้แล้ว แล้วก็ยังใช้อยู่ เราจะถอดออกมาให้หมดเลยนะครับ ชิ้นส่วนที่ไม่ใช้แล้วเราก็ถอดวางไว้เฉยหรืออาจจะไปขายทิ้งนะครับ แต่ชิ้นส่วนที่เรายังใช้อยู่ก็ถอดออกมาทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าฝุ่นค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ หลักๆเลยในคลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับ ยังไม่ได้ใส่ของพวกนี้ลงไปนะครับ แต่ว่าจะเป็นการถอดเอาชิ้นส่วนทุกอย่างในคอมเครื่องนี้ออกมาก่อนนะครับ เอามาทำความสะอาดแล้วก็อันไหนไม่ใช้ก็ถอดเก็บไว้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ยังไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ถ้าใครอยากดูแบบว่าตอนใส่เซตพวกนี้ลงไปในคอมแล้วก็รอคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ คลิปนี้ยังไม่มีอะไรมากนะครับ แค่ถอดของเก่าออกมาก่อนเฉยๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการย้ายไฟล์สำคัญสำคัญเอาไปเซฟไว้บนคลาวด์หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปิดคอมแล้วก็ยกคอมเครื่องนี้ลงมาไว้ที่พื้นนะครับ เพื่อที่จะถอดประกอบได้ง่ายนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมก็ทำการ โหลด Windows อยู่นะครับ ไม่รู้ในกล้องโฟกัสไหมนะครับกำลังโหลด Windows ใส่แฟลชไดรฟ์อยู่เตรียมมาลง Windows ใหม่ให้กับคอมเซตใหม่ของเรานะ เพราะว่าเราเปลี่ยนทั้งบอร์ด ซี พี ยู อะไรใหม่หมด เสียบใหม่หมดนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลงให้ Windows ใหม่เลยทีเดียวนะครับ ก็อันนี้กำลังทำการโหลด Windows อยู่นะครับ ใส่แฟลชไดรฟ์ตรงนี้นะครับ อันนี้เราโหลดผ่านโน้ตบุ๊กของผมนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกัน ปล่อยมาโหลดไว้นะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็ทำการปิดคอมแล้วก็ยกคอมลงมานะครับ เตรียมถอดกันนะครับ โอเค อ่ะตอนนี้ผมก็ได้ทำการยกคอมลงมาที่พื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะถอดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดกันทุกสิ่งทุกอย่างออกมาจากเคสทั้งหมดเลยนะ เพื่อเอามาทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ก่อนจะเริ่มถอดนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีเลยที่ผมแนะนำนะ ก็คือแผ่น กระดาษลังนะครับสักแผ่นหนึ่งนะแผ่นใหญ่ๆนะเอามาลองเคสด้วยนะครับ ถามว่าเอามาทำไมนะครับ ก็เวลาเราประกอบเนี่ยเราต้องหมุนไปหมุนมานะครับ เอามาลองนี้เราจะได้หมุนเคสไปหมุนเคสมาได้ง่ายนะครับ คือเราไม่ได้เหมือนร้านคอมนะ ถ้าเป็นร้านคอมจริงๆเนี่ยมันจะมีแท่นหมุนนะครับ เวลาประกอบคอมอะไรเงี้ยมันสะดวกนะมันหมุนได้ง่ายๆเลยนะแต่ว่าอันนี้เราไม่มีไง เราก็ใช้กระดาษลังแทนได้นะครับ อันนี้ผมแนะนำเลยนะสำหรับคนงบน้อยนะใช้นี่แทนแท่นหมุนได้นะครับ ก็คือเอามาลองตัวเคสของเรานะครับ เวลาเราจะหมุน สมมุติเราจะประกอบด้านหลังเราก็แค่หมุนจับกระดาษลังหมุนอย่างนี้นะครับอ่าหมุนไปประกอบด้านหลังอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะหมุนค่อนข้างง่ายหน่อยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆที่เราต้องเตรียมก็คือ นี่ครับผมพวกชุดไขควงต่างๆนะครับแล้วก็คีมอันนี้จะเป็นคีมตัดนะครับผมจะเอามาตัดพวก cable tie ที่ผมรัดสายไฟไว้หลังเคสนะครับก็คืออย่างที่บอกไปผมจะรื้อออกมาหมดเลยทั้งสายฟงสายไฟรื้อออกมาใหม่หมดเลยนะครับเอามาเช็ดให้หมดนะครับเดี๋ยวตอนประกอบก็ใส่กลับไปที่เดิมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มถอดกันเลยดีกว่านะครับซึ่งสำหรับตอนถอดเนี่ยผมจะไม่ถ่ายละเอียดมากนะครับผมจะถ่ายเป็น TimeLapse แล้วกันนะครับถ้าใครขี้เกียจดู TimeLapse ก็แนะนำกรอไปท้ายคลิปเลยนะครับกรอไปตอนที่ผมถอดเสร็จหมดแล้วเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าใครอยากดู TimeLapse เพลินๆก็ดูต่อได้เลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดู TimeLapse การถอดชิ้นส่วนต่างๆออกจากเคสนี้กัน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการถอดทุกอย่างออกมาจากเคสแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้เคสเบาหวิวเลยนะครับตอนแรกนี่แบบหนักอึ้งยกแทบไม่ไหวนะครับตอนนี้เบามากนะถอดทุกอย่างมาหมดแล้วนะครับก็เมื่อกี้ TimeLapse อาจจะเร็วไปสักหน่อยนึงนะครับพอดีตั้งค่ากล้องผิดไปนิดนึงนะครับผมไปตั้ง TimeLapse มันเร็วไปหน่อยนะครับจริงๆอยากให้ช้ากว่านี้เนาะแต่ว่าตั้งไปแล้วอะถ่ายไปแล้วด้วยนะครับอาจจะเร็วไปหน่อยนะแต่ก็น่าจะไม่เป็นไรนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปตอนประกอบชิ้นส่วนเข้าไปเนี่ยผมจะปรับไอ้กล้อง TimeLapse นะครับให้มันช้ากว่านี้หน่อยแล้วกันนะครับอันนี้ผมปรับเร็วไปนิดนึงนะครับขอโทษด้วยนะครับก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเรามาดูกันดีกว่าว่าเราถอดอะไรมาบ้างแล้วก็มีชิ้นไหนต้องใช้บ้างแล้วก็ชิ้นไหนที่ไม่ใช้แล้วบ้างนะครับอย่างแรกเลยมาดูตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นกระจกนะครับที่เราถอดออกมาเคสผมเป็นกระจกสองฝั่งนะทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยก็ถอดมาวางบนเตียงอย่างนี้แหละอันนี้บานที่หนึ่งส่วนนี้บานที่สองนะครับอยู่นู้นนะครับและนี่ก็เป็นการ์ดจอของเรานะการ์ดจอผมจะยังใช้ใบเดิมอยู่นะเพราะว่าใบเดิมเนี่ยก็ยังแรงอยู่นะเป็นหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะจริงๆคืออยากซื้อใหม่แหละแต่ว่ายังหาตัวที่ถูกใจไม่ได้นะครับก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับจริงๆเล็งสามศูนย์เจ็ดศูนย์ไว้นะครับแต่ว่า ดูแต่ละยี่ห้อยังไม่มียี่ห้อไหนถูกใจก็เลยแบบไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยซื้อที่หลังตามมานะครับตอนนี้ก็ใช้ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ไปก่อนอันนี้เป็นของ Zotac นะครับการ์ดใบนี้แล้วก็อันนี้จะเป็น เอส เอส ดี นะครับเป็นแบบ SATA นะอันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับเดี๋ยวตอนประกอบก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับส่วนนี้ก็จะเป็น เอส เอส ดี เอ็ม ทู นะครับพร้อมกับตัวแปลงนะครับผมเคยทำคลิปรีวิวไอตัวแปลงตัวนี้ไปแล้วนะครับใครยังไม่ดูกดดูที่ปุ่มตัว i ได้เลยนะครับสำหรับ เอส เอส ดี ตัวนี้จะเป็น เอ็ม ทู นะครับ ดับเบิลยู ดี Blue นะครับจริงๆอันนี้ไม่ใช่ของเก่าหรอกมันก็คือไอ้กล่องนี้นี่แหละนะครับไอ้กล่องนี้นี่แหละตอนต้นคลิปเนี่ยครับอันเดียวกันเนี่ยครับแต่ว่าไอ้ตอนสั่งเนี่ยผมสั่งตัวนี้มาก่อนไงชิ้นแรกของชิ้นอื่นยังไม่มาไงผมก็แบบวางอยู่บนโต๊ะเฉยๆก็เลยซื้อตัวแปลงมาใส่กับบอร์ดเก่าใช้ไปก่อนแล้วกันนะครับจริงๆมันก็คือ เอ็ม ทู ตัวใหม่นี่แหละอันเดียวกับกล่องนี้นะครับอันเดียวกันนะผมมาใส่เครื่องเก่าผมใช้ก่อนนะครับเดี๋ยวตอนประกอบใช้จริงเดี๋ยวผมก็ถอดออกจากตัวแปลงเนาะใช้ เอ็ม ทู นี่แหละเสียบกับบอร์ดเลยนะเพราะว่าบอร์ดใหม่นี้มีช่อง เอ็ม ทู แล้วนะครับโอเคอันนี้เป็นของใหม่ไม่มีอะไรนะข้ามไปข้ามไปแล้วก็ตรงนี้นะโอ้โหเยอะมากลายตาไปหมดเลยนะครับก็อ่าไขควงหลบก่อนนะครับ ก็จะมีเอ่ออันนี้พวกชุดน็อตต่างๆนะที่ต้องใช้ผมก็วางไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นน็อตยึดเมนบอร์ดผมแยกไว้ในถุงนี้นะครับ อันนี้เป็นน็อตกระจกเคสนะครับ อันนู้นก็น็อตกระจกเคสเหมือนกันนะครับ ส่วนไอ้พวกนี้นะครับ อันนี้อันนี้คือที่ค้ำการ์ดจอผมเนี่ยมันเป็นล้อทามิยาเก่าๆนะครับ เอามาค้ำการ์ดจอเพราะว่าการ์ดจอมันค่อนข้างหนักนะครับ ผมก็เอามาค้ำการ์ดจอแล้วสำหรับล้อรถทามิยานะครับ และอันนี้ก็เป็นพวกโมเดลต่างๆที่ผมใส่ไว้ในเคสนะครับ ออกมาวางกองไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับหนึ่งเทราไบต์ ดับเบิลยู ดี Blue นะครับ อันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวตอนประกอบก็ใส่กลับเข้าไป แล้วก็แผ่นไอ้ดำๆตรงนี้นะครับ ก็คือแผ่นกรองฝุ่นนะครับ อ่า มันเป็นแผ่นที่ใส่ด้านบนเคสตรงนี้นะครับ ก็ถอดออกมาก่อนนะครับ เตรียมเอาไปปัดฝุ่น เตรียมเอาไปล้างนะครับสำหรับแผ่นกรองฝุ่นตรงนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็น อ่า เรียกว่าอะไรอ่ะ ที่ใส่ฮาร์ดดิสก์ตรงเนี้ย เอาฮาร์ดดิสก์สไลด์เข้าไปเนี่ยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะใส่ไปในเคสอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็ถอดกรองไว้นี้ก่อน เดี๋ยวเอาไปล้างนะครับ ไปปัดฝุ่นเป่าฝุ่นเช็ดฝุ่นให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าฝุ่นเยอะมากนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ดูนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้จะเป็นพวกสายไฟเพื่อความสวยงามนะครับ ต่อจากสายไฟ power supply มาอีกทีนะครับ มาหน้าเคสนะครับ มันก็จะเป็นสายใสๆแบบนี้นะครับ เวลาเปิดไฟ อาร์ จี บี แล้วมันจะสะท้อนแสงสวยๆนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับสำหรับสายพวกนี้นะ ราคาอ่าหลักสิบจนถึงหลักร้อยต้นๆเท่านั้นเองนะ เส้นหนึ่งนะครับ ไม่แพงนะครับสำหรับสายใสๆพวกนี้นะครับ ก็เป็นพวกสาย ซี พี ยู สาย การ์ดจอสาย ยี่สิบสี่ pin เข้าเมนบอร์ดอะไรพวกนี้ทั่วไปนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นพวกสาย SATA นะครับ ก็ยังใช้อยู่เนาะ อ่ะ ส่วนมาดูตรงนี้นะครับ อันนี้คืออะไรนะครับ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ มันคืออะไรบ้างนะครับ ไอ้กล่องนี้คือกล่องอะไร กล่องนี้คือกล่องสำหรับคุมไฟ อาร์ จี บี ของพัดลมเคสของผมครับผม อันนี้คือพัดลมเคสของผมนะ เป็นพัดลมเคสจากจีนนะครับ มันเป็นยี่ห้อจีน ซึ่งไอหัว อาร์ จี บี ของมันเนี่ย มันเป็นหัวเฉพาะของมันนะครับ ต้องใช้กับกล่องของมันเท่านั้นนะครับ หัวมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ไม่รู้กล้องโฟกัสหรือเปล่านะ ไม่ค่อยโฟกัสเลย อันว่าหัวมันแปลกกว่าชาวบ้านเขา ต้องใช้กับกล่องนี้เท่านั้นนะสำหรับพวกพัดลมพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องที่แถมมาพร้อมกับตอนซื้อพัดลมนั่นแหละนะครับ ก็เป็นกล่องคุมไฟ อาร์ จี บี ของพัดลมเคสนะครับ ส่วนนี้ก็คือกล่องคุมไฟ อาร์ จี บี เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นกล่องของ Cooler Master นะครับ อันนี้ผมใส่ไว้เพื่อที่จะคุมไฟอ่าพัดลมซิงค์ตัวนี้ครับผม นี่เป็นของ Cooler Master นะครับ เป็นพัดลม อาร์ จี บี แต่ว่าไอ้พัดลมตัวเนี้ย แล้วก็กล่องตัวนี้มันเป็น อาร์ จี บี แบบเก่าแล้วนะครับ ก็คือมันสามารถแสดงไฟได้แค่สีเดียวนะครับ มันไม่สามารถแสดงหลายๆสีพร้อมกันในเวลาเดียวกันได้ เหมือนกับพัดลม อาร์ จี บี สมัยนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่ากล่องนี้ไม่น่าจะใช้ได้นะครับในปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้เราก็ใช้คุมไฟ อาร์ จี บี ผ่านบอร์ดแล้วนะครับ บอร์ดมีฟังก์ชันการคุมไฟ อาร์ จี บี แล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้กล่องนี้แล้ว กล่องนี้ก็จะไม่ใช้แล้วนะครับ เอามากองไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ กองไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือกองที่แบบจะไม่ใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นสายแปลงเพื่อที่จะรับไฟจาก power supply นะเป็นหัวโมเล็กเข้ามาเป็นหัวนี้นะครับ เพื่อจะจ่ายไฟให้กล่องนี้นะ อันนี้ไม่มีอะไรนะสายตัวนี้ ส่วนนี้ก็เป็นพัดลมเคสนะครับที่บอกไปว่าใช้คู่กับกล่องตัวนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะ อันนี้ข้ามไปแล้วกันพัดลมจีนธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับ ข้ามไปแล้วกัน โอเค มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ อ่า ตรงนี้ข้ามไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงนะครับ อ่า มาดูที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของพวกหน้าเคสต่างๆนะครับ พวกฝาหน้าเคสแล้วก็พวกอ่าฟิลเตอร์กรองฝุ่นนะครับ ฝุ่นหนามากนะครับ อันนี้ต้องไปล้างหน่อยนะครับ ไปปัดฝุ่นสักหน่อย ส่วนอันนี้ก็เป็นฟิลเตอร์อ่ากรองฝุ่นสำหรับกรองฝุ่นพัดลม power supply นะครับ ก็กรองได้แบบหยาบๆเนาะ แต่ว่าโอ้โหฝุ่นก็ติดมาเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปล้างนะครับเซตนี้ ส่วนนี้ก็เป็นตัว power supply เรา แล้วก็สายอันยุบยับมากมายนี่ครับ อย่าไปยุ่งมันแล้วกันนะครับยิ่งมองยิ่งปวดหัวนะตรงนี้เนี่ยแต่ยังใช้อยู่นะตรงนี้ยังใช้อยู่นะครับส่วนอันนี้นะครับบางคนอาจจะไม่เคยเห็นแน่นอนไม่เคยเห็นแน่นอนครับเพราะว่าอันนี้ผมทำเองนะครับทำเองมันเป็นหน้าจอสำหรับแสดงอุณหภูมิ ซี พี ยู การ์ดจอแล้วก็พวกการทำงานของแรมว่าเหลืออยู่กี่กิกอะไรประมาณนี้แล้วก็แสดงพวกอ่า clock ซี พี ยู ว่าวิ่งอยู่เท่าไหร่นะครับแสดงอะไรพวกนี้นะอันนี้ผมทำเองนะจริงๆผมว่าจะทำคลิปสอนอยู่แต่ว่ามันค่อนข้างยุ่งยากอะเดี๋ยวไว้ที่หลังแล้วกันนะครับซึ่งในซีรีส์ Up Com The Series เนี่ยผมจะยังไม่ใส่ตัวนี้นะครับจะเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันต้องตั้งค่าตั้งอะไรเยอะแยะยุ่งยากนะครับก็เดี๋ยวพักวางไว้ก่อนนะยังไม่ใส่ในการอัพคอมครั้งนี้นะครับสำหรับชุดนี้นะครับวางไว้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชุดที่เราไม่ใช้แล้วนะครับที่เรามากองกองไว้นะครับก็จะมีตัวเซตบอร์ดทั้งบอร์ดเลยนะครับแล้วก็เซตแรมนะครับนี่ทั้งสี่แผงนะครับไม่ใช้นะครับ แล้วก็ตัว sink ซี พี ยู แล้วก็ ซี พี ยู ที่อยู่ด้านในนะครับก็ไม่ใช้นะครับทั้งแผงนี้เลยนะครับไม่ใช้นะครับเราจะใช้เซตใหม่ของเราอันนี้นะครับแล้วก็ไอตัวกล่อง อาร์ จี บี เมื่อกี้เรามาวางไว้ตรงนี้นะครับก็ไม่ใช้นะครับหลักๆแล้วที่ไม่ใช้ก็จะมีแค่ประมาณตรงนี้นะครับส่วนอย่างอื่นก็ยังใช้หมดนะครับทางการ์ดจงการ์ดจอก็ยังใช้อยู่นะครับโอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการถอดทุกอย่างนะครับออกมาจากเคสนะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะเป็นคลิปถอดทุกอย่างเฉยๆนะครับจุดพีคจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นคลิปหน้านะเป็นการใส่ฮาร์ดแวร์ทุกอย่างที่เราซื้อมาใหม่แล้วก็บวกฮาร์ดแวร์เก่านิดหน่อยนะครับใส่เข้าไปในเคสนะครับแล้วเรามาลองความแรงกันว่ามันจะแรงขึ้นขนาดไหนจากตอนแรกที่เป็น ซี พี ยู ระดับสิบปีที่แล้วนะครับเปลี่ยนมาเป็นเซต ซี พี ยู ระดับปัจจุบันกันบ้างนะครับมันจะแรงขึ้นมากขนาดไหนนะคอยติดตามกันคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้น่าจะจบแค่นี้แหละนะครับน่าจะไม่มีอะไรมากนะครับมาง่ายๆแค่นี้ส่วนพวกอุปกรณ์พวกพัดลมต่างๆที่ผมบอกว่าจะถอดมาทำความสะอาดเนี่ยผมจะไม่ถ่ายให้ดูนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวตัดไปคลิปหน้าเลยแล้วกันนะทำความสะอาดมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะเพราะว่าถ้าถ่ายตอนทำความสะอาดด้วยเนี่ยน่าจะเสียเวลาพอสมควรเลยนะครับไม่ได้ประกอบสักทีนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันกับอุปกรณ์พัดลมต่างๆที่สะอาดขึ้นแล้วก็พร้อมกับการใส่ฮาร์ดแวร์ทุกอย่างนะครับทั้งของเก่าของใหม่นับรวมกันใส่เข้าไปในเคสตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูความแรงกันในคลิปหน้าว่ามันจะแรงขึ้นขนาดไหนแล้วก็จะสวยประมาณไหนนะครับโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า